วันนี้ลำปางอากาศหนาวนะเริ่มหนาวแล้ว นะผมเลยอาบน้ำแต่เช้าเลยนะครับ แต่วันนี้อยากจะฝากเรื่องไปถึงบุคคลสองคนนะ คนแรกเลยนะฮะก็คือท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเราคือท่านเศรษฐาทวีสินผมไม่ได้รังเกียจอะไรท่านนะ แต่อยากจะบอกว่าท่านปากเปราะไปนิดหนึ่งนะ เกี่ยวกับเรื่องของการไปโพสต์ ประนามนะ การก่อสงครามของปาเลสไตน์ กับอิสราเอล ท่านอย่าลืมนะครับว่าคนไทยเสียชีวิตหรือ1หรือ2ศพเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคนไทยถูกจับไปบางข่าวก็ว่า2คนบางข่าวก็บอก11คน ถ้าท่านพูดอย่างนี้เนี่ยนะ ถ้าเกิดทางกลุ่มมุสลิมเขาไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยนะเขาจับคนไทยไปเยอะกว่านั้นเนี่ยท่านจะช่วยอย่างไรครับ เดี๋ยวก็เดือดร้อนลุงตู่ นะเพราะลุงตู่เนี่ยเป็นมิตรกับทุกประเทศ ประเทศไทยต้องเป็นมิตรกับทุกประเทศครับ ไม่ใช่สร้างศัตรู แล้วท่านก็ไม่ใช่บุคคลที่เลอเลิศประเสริฐศรีมีอำนาจที่จะไปสั่งการใครต่อใครได้ มันจะทำให้คนไทยเดือดร้อน นะเกิดคนซาอุเขาไม่พอใจไม่มาลงทุนนะ ในกรณีที่จะสร้างคลังน้ำมัน หรือกลุ่มชาติอาหรับเขาไม่พอใจขึ้นมามันก็จะก่อเหตุ3จังหวัด ชายแดนภาคใต้ มันก็จะลุกเป็นไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคิดก่อนพูดครับอย่าพูดแล้วคิด ก่อนพูดเนี่ยนะเราเป็นนายคำพูด แต่พอพูดแล้วเนี่ยนะฮะคำพูดเป็นนายเรา เช่นเดียวกับอีกท่านหนึ่งนะ อยากจะฝากไปบอก ไม่ได้ด้วยความเกลียดชังนะแต่ด้วยความหวังดี ท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือทิมพิธา ที่ออกมาพูดบอกว่าทหารมีไว้ทำไม ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าอย่าไปแตะต้ององค์กรนี้เขาปกป้องประเทศเราอยู่สุขสบายทำมาหากิน ได้อย่างมีความสุขเนี่ยนะเนื่องจากว่ามีทหาร คอยป้องกันชายแดนคอยป้องกันการรุกรานจากประเทศเพื่อนบ้านหรือใครต่อใครก็ตามนะที่จะเป็นอริราชศัตรูกับประเทศไทย แต่บอกว่าทหารมีไว้ทำไม นะถึงไปรบกับใครก็ไม่ชนะ หรือโลกปัจจุบันนี้เขาไม่รบกันแล้วยูเครนเป็นไงฮะรบกันหรือเปล่า แล้วใช้ใครใช้นักการเมืองรบหรือเปล่าต้องใช้ทหาร และตอนนี้อิสราเอลนะกับปาเลสไตน์ ถล่มกันรบกัน ใช้ประชาชนรบ นะที่มาจากทหาร หรือใช้นักการเมือง เพราะฉะนั้นนะฮะคำพูดของพวกคุณเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยใช้ไม่ได้ นะขอฝาก ถึงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วย นะครับว่าอย่าด้อยค่าทหาร ผมบอกตรงๆผมไม่ชอบนะ เพราะถ้าทุกวันนี้เราไม่มีทหารเราจะมีประเทศเราจะมีบ้านมีเมืองได้อย่างไรลองไปใช้สมองคิดอย่าใช้ส่วนอื่นของร่างกายคิดนะครับ